สำบายดียามค่ำคืนพี่น้อง ยามแลง แม่ดีแทคผมก็มาแต่บ้านป้าต่วน เฮาว่าสิป่นกบ พอดีเพิ่นมาพอดี เฮาก็ขึ้นมาแต่หลกหญ้า แล้วก็เอางัวเข้าผูก กับอาบน้ำ ได้ไฮ่หนึ่ง แล้วก็บ่ลงไป มื้อละไฮ่ละไฮ่ก็เอามาอยู่คัก นั่นล่ะ ป่นกบกินกับต้มหน่อไม้พี่น้อง หาสับกับลูกสาวเช้านี่เนาะ นี่ หน่อไม้สดๆเลยจากกอเฮา ป่นกบน้อยพี่น้อง กบนาเฮา เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องว่าให้เจ๊สายป่นแจ่วกบให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น บ่ยากพี่น้อง วิธีทำ
ใส่พริกหาว ต้มกบใส่หน่อไม้ส้ม แล้วก็เฮาสิปรุง เฮาก็ผึกผักกะแยงลง
แยงน้อย
แยงน้อยๆ แล้วก็ตำใส่พริกหาว หรือว่าเฮาสิ
ใส่หอม
จี่พริกดิบก็ได้
หอม
ตำนวดใส่กันกับหน่อไม้ส้ม เพราะว่าต้มใส่หน่อไม้ส้มเนาะ
ใส่หอมหยังก็ได้เนาะ
แล้วแต่มักหอมหยังก็ ตำนวดใส่กันกับหน่อไม้ส้ม เพราะว่าคันบ่ตำมันสิบ่เข้าเนื้อเข้าหนังเด้ หน่อไม้ส้มก็ได้ บางทีก็สิใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องเอ้ย อร่อยชัวร์
ใส่น้ำมันได้บาดนี้
อร่อยชัวร์ เค็มซะเนาะ บ่ได้ซีมใส่เกลือ บ่ได้ใส่น้ำหลายเนาะ มันสิบ่แซ่บ
ต้มใส่หน่อไม้ส้ม เพิ่นมากินกับอันต้มหน่อไม้หวานๆ ป้อพี่น้อง รอชมตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นมาอีกละ อยากข้าวแฮงเด้อ เด้อบาดนี้พี่น้อง
ยังบ่วงนะ
มาเด้อ ป่นกบ ป่นกบ ต้มหน่อไม้
อุ่นออกมาว่ะ ป่นจบ
ไม่มีปลาลูก
มาเด้อป้าลุง กินข้าวแลงนำกระถินน้อย
ต้มหน่อไม้
บ่น้อยแล้ว
โคตรแซ่บ
หยุด
แซ่บ หยุด โคตรซิ่ง
มันอยากทำมัน
มันบ่แซ่บเลยพี่น้อง หน่อไม้อะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ แจ่ว
หยุด
แล้วก็ป่นกบ แจ่วตำ
แม่ แจ่ว แม่บ่ได้ปลาเนาะ กบ เขาสิกิน บ่ได้เล่นโทรศัพท์เด้อท่านผู้ชม เฮ็ดเวียกแป๊บ บ่ได้ถ่ายคลิปเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้อง เพียหาหน่อไม้ให้เจ๊ต่วนกับแบกกระสอบหญ้า
อื
หน่อไม้กับบาดอึดก็อึดเด้
ม โคตรหวานนะ มันหวานอืม
ของเฮาสิมักนั่นหนึ่งพี่น้องเฮาสิจี้ผักพริก จี้พริกหาว มันสิหอมเข้ากัน เผ็ดบ่ยัก พริกเผ็ดละหมดแล้วเนาะ
อืมปรุงละเมิด
คันจะกินบ่ได้ พริกทำ
ทำซื่อๆเลยให้กินข้าวแล้วนะ
เรียกยัง
มันไม่นี่ได้เฮ็ดปวกอีกนะ
เรียกลาวเรียกเวียด
ข้าว
ของแม่คือสีเปื้อน แต่มันเป็นสีครีมอยู่แล้ว
นี่สงคราม ปลากระซองปลาเนาะ
โอเคเลยโอเคแหละพอยังเนาะ บุญเฮาสมีเฮาเฮ็ดได้สิ โอเคโอเคกินข้าวก่อน
อืมรูดเดี๋ยวนี้
น้ำหน่อไม้ป้ามีแต่พอจังเจ็บบาดมือเงี่ยงอยู่
นางขาวด้วย
สิกินข้าวยังวะ ทอดปลาแม่น้ำคลองแต่มื้อเช้า ตัวกระเพาะขึ้น
ละ
อยากกินหยัง หากินกับปลายังบ่แซ่บจี
อยากกินอันนี้ปอกลง
คืนในแมวมา ไปนอนเทสทอง
เอาเงินเชียงมันละลงมาเพิ่ม มันหอมมันก็ไกล มันคือหอมมันก็ยุด
ว่าไม่เขาลุกนั่งเบิ่งเนาะ ซ้อม
ไปจนเถื่อนหน่อยย่านพี่น้อง นี่รอ
ดู
โอ้ โอ้สาเหตุ
เบิ่ง
<coughs> เฮาขี่รถจักรดุไป ต้นคุ้มต้นยัง มันก็เลยทำให้เจ็บ
เอาครึ่ง
เจ็บมันลูก เขาหูสาเหตุ เขาไปอยู่เออเหมือนบอหลบจนขาซ้ำเถื่อ
อย่างมันลูกอย่างมันบ่ดี
มัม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  อีทองไม่ใช่เนาะ
บ่เห็น
มัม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  อืม อืม
ผัดหางมันนะแม่
เอาเอาสิเอา
มันเหาะ
แซ่บอยู่
อืม
แต่ว่าเมื่อนั้นจะกินลายไปทำไมจะจังไปหา
อืม กินไปหลาย ป่นกบสบายเมื่อ
อืม
กินยังไงน้ำผสม
ครบ
น้ำผสมใส่น้ำผสมเก้า ป่นจบป่นจบ
อืมมันไม่
อืม ทุกอย่าง
ไม่ทำเนี่ยค่ะ
แล้วกินกันยังขยะไปนะ
ไม่อ่ะ
มึงมานะมึงเคยกินอะไรยังบ่
มาละ
อืม
ไม่ได้กินยังไม่จะกินอะไรละ
น่ะ
อะไรละนั่นละสมๆนะ
น้องของผม
ถุงยาง
ขนมน่ะ
เออ
มา
ว่าเลยอยู่
มาเลย ต้มจำแจ่วก็แซ่บไหมเนาะ ขอแม่แล้วสีบอเอามาแกง ต้มจำแจ่วเผ็ดดิบ
ก็ที่มือห่อเขาห่อกับจงวะ
มันเป็นยังก็เห็น
มันนี่แหละฮะ
บ่ โอ้ย
ยังว่ามันอิ่มสมัย มันบ่อยากมันพันได้อยากมันก็เป็นอะไรนะ ชิปแล้ว
บ่เผ็ดหรอ
เผ็ดอยู่
พอ
มันเยอะ อยากให้อีกอ่ะ หืม
ครับไม่ได้ไม่ต้อง
ไม่ใช่ตู้เย็นอุ่นไว้กินอุ่น พอหูแล้วก็ไม่ถูกกิน นี่ <laughs> มันยังได้อยู่
แม่เพิ่นมันได้ลูกนะโจมันไปตูบหน่อยพุ่น
คนประสาทมันเนาะ
เอาล่างให้มัน ให้มันอยู่นั่น
หอม
มันหอม ยุงกินดาก กินกับท้องอ่ะ
ก็เขาบอกให้ ลาผมบ่ลา
แสบมือเลย มันเด้บ่เผ็ดเลย นี่คุยเอานี่ลงค่ะ
คนมาก
เอาหมากกับข้ามหมดเป็นหยัง ไม่ก็โคตรหวานเลย กินแบบบ่เปิดเลย แซ่บ หวานแบบจุกๆเลย
เจ็บแข้งเลย
ไปถอนบ่
ยำได้ทางเดียวมัน
ถอนบ่
งานพี่น้องพอกันขึ้นมาสบายดี